นักเรียนชั้นม ห้า ค่ะชวนกันไปฝึกว่ายน้ำในแม่น้ำปราณบุรีนะคะเพื่อที่จะเตรียมไปสอบนักเรียนนายร้อยค่ะซึ่งตรงกลางแม่น้ำนะคะระดับน้ำตื้นแต่กระแสน้ำไหลเชี่ยวค่ะในระหว่างการฝึกว่ายน้ำนั้นนะคะก็ได้ถูกกระแสน้ำพลัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆไปติดตามรายละเอียดค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีค่ะได้รับแจ้งจากพลเมืองดีค่ะว่ามีคนจมน้ำใต้สะพานปูนข้ามแม่น้ำปราณบุรีชื่อสะพานราชรัฐสามัคคีบ้านโรงสูบคลองอ้อมหมู่ที่หกตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ นำเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยไปที่เกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและชาวบ้านระดมกำลังลงน้ำเพื่อช่วยกันค้นหาร่างผู้ที่จมในน้ำ ซึ่งตรงบริเวณที่เกิดเหตุทราบว่าจมน้ำลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตรต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงพบร่างนักเรียนจมอยู่ใต้น้ำเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันนำขึ้นมาบนฝั่งและช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นและเร่งนำส่งโรงพยาบาลปราณบุรีแพทย์และพยาบาลกำลังเร่งช่วยชีวิตกันเต็มที่สาเหตุจมน้ำมานานกว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ จึงจะช่วยนำร่างขึ้นมาได้ทราบชื่อคือนายเอ็มอายุ สิบเจ็ด ปีเป็นนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีค่ะสอบถามเพื่อนผู้จมน้ำนะคะเล่าให้ฟังว่าตนกำลังนอนเล่นอยู่ในบ้านนายเอ็มกับเพื่อนค่ะได้ขี่รถจักรยานยนต์มาชวนไปว่ายน้ำที่ใต้สะพานดังกล่าวทั้งหมดสี่คน บอกว่าจะไปฝึกว่ายน้ำเพื่อเตรียมตัวไปสอบเป็นนักเรียนนายร้อยที่กรุงเทพในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ระหว่างเล่นกันซึ่งทุกคนก็คุยกันว่าว่ายน้ำไม่แข็งตนบอกว่าให้มาเล่นน้ำตรงกลางสะพานเพราะน้ำตื้นแค่เอวแต่กระแสไหลเชี่ยวขณะเล่นอยู่จู่ๆนายเอ็มก็ถูกน้ำพลัดออกไปตนเห็นจึงได้ไปช่วยกันดึงเพื่อนไว้แต่ไม่สามารถทานแรงน้ำได้ ซึ่งน้ำได้พาร่างเพื่อนลอยน้ำออกไปห่างจนจมหายไปต่อหน้าต่อตาตนและเพื่อนอีกคนก็ไม่มีใครว่ายน้ำแข็งแรงถ้าออกไปช่วยก็จะพากันจมน้ำตายไปด้วยจึงตะโกนขอความช่วยเหลือและแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยดังกล่าวค่ะ